แต่งงานไม่มีสินสอดเขาแช่งให้แม่ตายอีกด้วยล่ะค่ะ ยอมถูกด่ามานานแสนนานละค่ะสำหรับน้ำหวาน น้ำตาลินหลังจากที่ออกมาแฉอดีตสามีนอกใจทำเอาชาวเน็ตอยากรู้อย่างมากมายหลังสาวน้ำหวานนั้น ได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมบอกว่าเงียบมานานและจะขอออกมาพูดบ้างค่ะ เรียกได้ว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้ทางด้านของสาวน้ำหวานเองตัดสินใจที่จะเชิญสื่อมวลชนมา เพื่อเป็นการมาพูดคุยและอธิบายในทุกเรื่องที่เธอนั้นเจอ ซึ่งตัวเธอนั้นยอมเงียบมาตั้งนานแล้วในครั้งนี้เธอได้เผยแบบหมดเปลือกกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ โดยเธอนั้นยังกล่าวอีกว่าเรื่องผู้หญิงรุ่นน้องหนูนั้นส่งมาให้ มีการสนทนาในเชิงชู้สาวเป็นรุ่นน้องหนู และพี่เขาทักไปหาว่าหาแฟนให้พี่หน่อย พี่อาจจะหย่ากับน้ำหวาน แล้วก็ประเด็นเรื่องที่รุ่นน้องหนูนั้น เจอพี่เขาเดินกับผู้หญิงเป็นประจำซึ่งเป็นข้อความที่รุ่นน้องแคปมาให้หนูดู มีหลักฐานหลายอย่างค่ะ แต่วันนี้เอาแค่นี้ก่อน เรื่องแม่หนูนั้นก็ได้มีการโพสต์ไป จะด่าใครก็ด่าได้ แต่อย่ามาด่าแม่ จริงๆแล้วเนี่ยแม่ป่วยเป็นมะเร็งที่สมองระยะสุดท้าย และเพื่อนโทรมาบอกว่าพี่เขาโทรหาเพื่อนเพื่อนหนูถามว่าแม่น้ำหวานป่วยเหรอ เดี๋ยวก็ตาย ใครฟังก็โกรธยิ่งตัวพี่เขาเองรู้แล้วว่าแม่หนูป่วยเรื่องนี้เป็นเรื่องของสองคนเราคุยกันเคลียร์กันแล้วค่ะ ไม่ควรโทรหาแม่หนู วันนั้นที่หนูโกรธคือ แม่โทรมาร้องไห้กับหนู ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรหนูเลยตัดสินใจโพสต์แบบนั้น ที่ผ่านมาหนูทำงานเลี้ยงแม่และครอบครัวมาตลอด พี่เขาเองไม่ support อะไรหนูเลย ที่พี่เขาพูดว่าไฮโซต้องคู่กับดารา อันนี้คือเขาต้องคิดใหม่ เพราะว่าตอนตัดสินใจแต่งงานกับเขาเนี่ยเราอยากอยู่กับเขา อยากมีความสุขกับชีวิตหลังแต่งงาน แต่การที่เขาพูดแบบนี้เขาต้องกลับไปคิดใหม่ แต่งงานครั้งนั้นไม่มีสินสอดอะไรเลย เขาน่าจะรู้ตัวดีที่สุด แม่เรียกได้ว่าเธอก็ออกมาพูดหลากหลายประเด็นเหมือนกันละค่ะ ยังไงก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ